ผ้าของเขาเมื่อกี้ที่บอกไปเป็นไง หนานุ่ม
ใช่
ทั้งนั่งสบายแล้วก็คือเอนตัวไปได้เลยอ่า
จริงทุกคนอยากจะนอนตรงนี้เลย แอนภูมิใจนำเสนออยากให้ลองนั่งมาก
ว้า ยังไงคะตัวนี้
นี่นะครับคือวิปครีมโซฟาเป็นการออกแบบผสมผสานกันระหว่างโซฟากับ bean bag นะครับ
ไงนั่งอยู่แล้วมันลื่นไหม
พี่อ่ะจะบอกว่าพี่นั่งตั้งนานแล้วพี่ง่วงง่วง
inspire แรงบันดาลใจเนี่ยมาจากเทพธิดาที่ชื่อว่าทาเรียค่ะ
เหมือนกับแอนเลย
ถูกต้อง
เย้ วันนี้ก้าวกับแอนนะครับจะพาคุณผู้ชมมาพบกับไอเทมเด็ดๆ ที่เราสามารถไปหาซื้อกันได้ที่งานบ้านและสวนแฟร์ SELECT สองพันยี่สิบห้า ครับ
ใช่เลยค่ะ และไอเทมที่เราสองคนจะมาแนะนำในวันนี้นะคะ บอกเลยว่าน่าสนใจแล้วก็น่าใช้ไม่แพ้ที่พี่โบและไข่พาไปช้อปปิ้งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะ
แน่นอน
มาเริ่มที่ตัวแรกเลยที่พี่ก้าวนั่งอยู่ตรงนี้นะคะ
นี่เลยครับ
เขามีชื่อว่า Echo Recliner Sofa จาก เอส เค Home ค่ะ
นั่งสบายมาก
สบายใช่ไหม แต่ว่าความพิเศษของเขาคืออะไรรู้ไหมคะ
ฮะ
ดีไซน์ของเขาค่ะ มีลักษณะที่โค้งมนขนาดกระทัดรัดกำลังดีนะคะ
อืม
และที่สำคัญนะคะ เจ้าโซฟาตัวนี้เนี่ยสามารถวางคู่กับโซฟาตัวใหญ่ในห้องหรือว่าคอนโดได้อย่างเหมาะสมเลย เขาสามารถปรับได้ด้วยระบบไฟฟ้าถูกต้อง
ปุ่มตรงนี้ใช่ไหมเมื่อกี้จับจับอยู่เหมือนกัน นี่ทุกคนผมปรับให้ดู
เอ อ มันรองรับทุกอิริยาบถเลยค่ะ
นี่
แต่ว่าความเลิศพิเศษกว่านั้นนะมันมี
ครับ
ช่องเสียบ ยู เอส บีด้วยเออเราสามารถแบบว่านั่งเล่นมือถือชาร์จมือถือแล้วก็คือดูทีวีไปได้เลย
เหรอเหรอ อ๋อ ครับ
ผ้าของเขาเมื่อกี้ที่บอกไปเป็นไง หนานุ่ม่
ใช
ทำให้มันแบบ soft มากเวลาที่เรานั่งนั่งสบายแล้วก็คือเอนตัวไปได้เลยอ่า
จริงทุกคนอยากจะนอนตรงนี้เลย
อยากได้ไหมอยากช็อปไหม
อยากชอบสิครับ
ถ้าอยากช็อปนะคะ สามารถไปช็อปกันได้เลยที่งานบ้านและสวนแฟร์นะคะ เพราะว่าเขามีโปรโมชั่นพิเศษด้วยค่ะ
อืม
จากปกติราคา สี่หมื่นสี่พัน บาทลดไปเลย
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเหลือ
โอ้โห
สองหมื่นสองพัน บาทค่ะ ไปช็อปกันได้เลยที่บูธของ เอส เค Home นะคะ ที่ฮอหนึ่งศูนย์สาม โซน Selected ค่ะ
แอนภูมิใจนำเสนออยากให้ลองนั่งมาก
ยังไงคะตัวนี้
นี่นะครับคือวิปครีมโซฟาจากแบรนด์ฟิโลบิล่าครับ เป็นการออกแบบผสมผสานกันระหว่างโซฟากับ bean bag นะครับพอเวลาเรานั่งลงไปแล้วเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังเป็นโซฟาอยู่ แต่ว่ามันมีความโอบรับสรีระของเราเนี่ยได้เพิ่มมากขึ้น
ค่ะ โอ้
มีความนุ่มเห็นไหม
ค่ะ
มีความสบายนะครับ แล้วก็ตัวโครงของเขาเนี่ยเขาทำมาจากไม้โอ๊กแข็งแรงมาก
อืม
ซึ่งเขาออกแบบตัวโซฟาออกมาเนี่ยให้รับน้ำหนักได้ดีครับ ตัวโครงสร้างต่างๆเนี่ยแข็งแรงมาก แต่ก็ยังน้ำหนักเบา เคลื่อนย้ายอะไรเนี่ยก็แบบสะดวกเลย
อันนี้เนี่ยมันน่ารักมากเลยค่ะพี่ก้าวแต่ว่าแอนสงสัยอย่างหนึ่งว่าเราสามารถเลือกสีหรือว่าเลือกผ้าได้ไหมคะ
อืม เราสามารถเลือกได้หมดเลยครับ มีหลากหลายสีตามที่แบบเราชอบเลย และที่สำคัญเนี่ยเขาดูแลรักษาง่ายมาก ตัวผ้าของเขาสามารถเช็ดทำความสะอาดได้อย่างดีเลยนะครับ แล้วก็อยากจะบอกว่าเป็นการดีไซน์ที่มันยังดูเรียบ แต่ว่ายังนั่งสบาย ที่สำคัญเนี่ยถ้าเกิดว่าใครกำลังมองหาชุดรับแขกนะครับที่นั่งสบายแบบนุ่มๆเนี่ยพี่ว่าอันเนี้ยเหมาะจริงๆ อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ลองไปนั่งนะครับสัมผัสความนุ่มของฟิโลบิล่าครับไปกันได้ที่ฮอลล์ ร้อยสามโซน Selected นะครับสินค้าของฟิโลบิล่าเนี่ยเขาลดสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเฉพาะในแฟร์นี้เท่านั้น แล้ววันนี้เนี่ยวันสุดท้ายแล้วนะครับรีบไปกันนะครับ
ส่วนถ้าจะช็อปโซฟาหนานุ่มกลับบ้านเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวว่าจะอมฝุ่นให้ภูมิแพ้กำเริบแล้วค่ะ เพราะว่าแอนนะคะมีบริการจาก ดี Hygienic ค่ะ ที่เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความสะอาด แล้วก็ฟื้นฟูสุขอนามัยภายในบ้านแบบครบวงจรเลยนะคะ เขาสามารถดูแลบริการลูกค้าในประเทศไทยมานานกว่า สิบ ปีแล้วค่ะ
ใครที่กำลังมองหาวิธีการทำความสะอาดแล้วก็ฆ่าเชื้อโรค ไม่ว่าจะเป็นพรมโซฟาผ้าม่าน โดยเฉพาะที่นอนเลยเนี่ยฝุ่นเยอะมากๆจริงๆครับ
ทำความสะอาดที่นอนเนี่ยก็ต้อง ดี Hygienic เลยนะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามีบริการพ่นควันฆ่าเชื้อโรค พร้อมกับเคลือบพื้นผิวด้วยค่ะ เขาเป็นนวัตกรรมจากเยอรมนี ระบบแล้วก็ขั้นตอนทันสมัยมากๆ แห้งแล้วก็ปลอดสารเคมีค่ะ รวมถึงได้รับการรับรองผลลัพธ์และความปลอดภัยจากองค์กรวิจัยโรคภูมิแพ้ยุโรป มีบริการตรวจสอบปริมาณไรฝุ่น และก็สารก่อภูมิแพ้ฟรีค่ะ หรือว่าสามารถประเมินพื้นที่ก่อนให้บริการจริงได้ด้วยนะคะ ดี Hygienic ผู้เชี่ยวชาญรักษาสุขภาพที่นอน ทำความสะอาดที่นอนต้อง ดี Hygienic ค่ะ ใครสนใจก็ไปปรึกษาได้เลยนะคะ ที่บูธ ดี Hygienic ในโซนอยู่ดี by ชีวจิตฮหนึ่งศูนย์สี่ ค่ะ ที่บูธเนี่ยมีกิจกรรมของแจกมากมายเลยนะคะ แล้วก็มีส่วนลดในการบริการทำความสะอาดอีกด้วย หรือสามารถโทรสอบถามข้อมูลหรือติดต่อนัดหมายได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยค่ะ
ก้าวมีอีกหนึ่ง item ที่อยากจะแนะนำคุณผู้ชมแล้วก็อยากให้แอนดู นี่นี่คือโคมไฟนะครับ ชื่อว่า Humble Firefly ของ Lamtitude ดูดีไซน์ดิหรูหรา เรียบแล้วก็เท่ใช่ไหม
ถูกต้อง
แต่ขณะเดียวกันเนี่ยมันดูมีความโรแมนติกอยู่ด้วย เพราะว่าเนี่ยเขาเป็นดีไซน์จากอัมสเตอร์ดัมเลยครับแอนและมันเป็นโคมไฟแบบ
โอ้
แอล อี ดี นะครับ เราไม่ต้องมีสายให้ยุ่งยาก
ค่ะ
ชาร์จครั้งหนึ่งเนี่ยอยู่ได้นานถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ ชั่วโมง
โอ้โห
แล้วก็แสงของเขาเนี่ยอุณหภูมิเนี่ยมันจะออกมาก็คืออุณหภูมิ สองพันสองร้อย องศาเคลวิน ก็จะเป็นแบบสีแบบนวลๆเหลืองๆ สร้างความโรแมนติกให้กับทุกมุมในบ้านของเราได้ นี่เขาสามารถปรับได้อีก สาม ระดับด้วยนะ
อ่า
มันสามารถจะเป็นแบบระดับนี้แสงเทียนนะครับ แล้วก็ปรับไปอีกก็จะเป็นแสง ambient
ค่ะ
แล้วก็อีกระดับหนึ่งเนี่ยมันก็จะเป็นแสงสำหรับทำงานได้
อ๋อ
อเนกประสงค์ไหม
เลิศมากเพราะว่าอันนี้นี่ที่ฟังมานะ ขนาดเล็กพกพาง่ายนะคะ มันใช้งานได้ทั้งในบ้านแล้วก็นอกบ้านด้วยใช่ไหมคะ
อืมใช่เลย
แล้วก็มาพร้อมกับมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกสิบห้า ค่ะ มันสามารถควบคุมนะจากระยะทางไกลได้ สิบ เมตรด้วย
โห
ผ่านรีโมทที่เป็นอุปกรณ์เสริม ตัวนี้เนี่ยเขามีโปรโมชั่นลด ห้ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เฉพาะในงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโคมไฟแบบตั้งโต๊ะตั้งพื้นหรือว่า
อืม
recharge นะคะ ไปช็อปกันได้เลยที่ฮอหนึ่งศูนย์สาม ค่ะ โซน Selected นะ นี่พี่ก้าวแอนมีอีกหนึ่ง item ค่ะเป็นไง
อ่า
นั่งอยู่แล้วมันลื่นไหม
พี่อ่ะจะบอกว่าพี่นั่งตั้งนานแล้วพี่ง่วงง่วง
แต่อย่าเพิ่งลุกขึ้นมาฟังแอนก่อนค่ะเพราะว่าคอลเลกชันนี้คือเขาพิเศษมาก
ครับ ยังไงบ้าง
ๆ เลย ชื่อว่า
อืม
Taria Collection จากพาสยานะคะ เขาได้ inspire แรงบันดาลใจเนี่ยมาจากเทพธิดาที่ชื่อว่าทาเรีย
อืม
ที่เป็นเทพธิดาแห่งความสดใสแล้วก็รุ่งเรืองค่ะ
เหมือนกับแอนเลย
ถูกต้องแต่ว่าความพิเศษไปกว่านั้นนะ ตัวผ้าปูที่นอนอันนี้นะคะ
อืม
เขาเนี่ยมีชื่อว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย Collagen Series ค่ะ เพราะว่าเขาถักทออย่างพิถีพิถันด้วยเส้นด้าย หนึ่งพันหนึ่งร้อย ที่ผสมโปรตีนคอลลาเจนเปปไทด์ anti aging ค่ะ แล้วผ้าปูที่นอนชุดนี้นะพี่ก้าว
ครับ
เขาเนี่ยยังแบบว่าต่อต้านพวกแบคทีเรียเชื้อต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ฝุ่นคือกันได้หมดเลย แล้วก็ที่สำคัญใครที่รู้สึกว่าเป็นภูมิแพ้เป็นโรคนี้นะ
ครับ
แล้วกลัวว่าเวลานอนมันจะฟึดฟัดฟึดฟัด อันนี้ไม่ต้องกังวลเพราะว่าเราไม่เป็นภูมิแพ้แน่นอน มัน soft กับผิวหน้าของเราด้วย
อืม
สามารถไปช็อปได้เลยนะคะ ที่งานบ้านและสวนแฟร์ค่ะเพราะว่าคอลเลกชันนี้เนี่ยเขามาเปิดตัวเป็นครั้งแรก
อืม
แล้วก็พิเศษเลยให้ชาวบ้านและสวนแฟร์นะคะ ลดไปเลย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ว่าสินค้าอื่นๆเนี่ยลดไปเลยสูงสุด
โอ้
สามสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ในเครือในแบรนด์ของพาซายาจริงๆอะพาซายาเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องของผ้านุ่มๆแบบนี้เนาะถ้าเกิดว่าใครอยากได้แบบราคาดีๆอะก็รีบไปงานบ้านและสวนแฟร์
ใช่เลยค่ะ ไปช็อปกันได้เลยนะคะ ที่ฮอหนึ่งร้อยโซนเฟอร์นิเจอร์ค่ะอ่ะนอนได้ค่ะ
ครับ
จบแล้ว
เย้
เออ เป็นไงนุ่มไหมฟินเออ
สบายมาก
และสำหรับใครที่กำลังแต่งบ้าน เรามีบริการ Personalized Interior Solution จาก Starmark มาแนะนำค่ะ เพราะ Starmark เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการออกแบบชุดครัวและผลิตเฟอร์นิเจอร์ built-in ระดับพรีเมียม ทั้งเฟอร์นิเจอร์ชุดครัว ห้องแต่งตัว ตู้เสื้อผ้า รวมถึงผนังตกแต่งบ้านมีให้เลือกหลากหลาย และสามารถปรับแต่งให้เข้ากับบ้านคุณเองได้เลยค่ะ แอนอยากไปดู Walk-in Closet เลยค่ะ ชุดตู้เสื้อผ้า ระบบตู้บานปิดรุ่นออโต้ ตู้เสื้อผ้าที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว หรูหราไม่เหมือนใคร พร้อม island หุ้มหนังดีไซน์โค้งมนที่ใช้งานได้รอบตัวค่ะ
หรือว่าจะไปดู Walk-in Closet รุ่น Cantilever แบบไม่ยึดติดผนังสูงได้ถึง สาม เมตรก็ได้ครับ นี่เป็นโทนสี Midnight Blue ตัดกับมือจับสีทองที่ยกระดับความพรีเมียมด้วยโต๊ะแต่งหน้าลายหินอ่อน นอกจากนี้ครับยังมีชุดครัวรุ่น Orlando เป็นสไตล์โมเดิร์นนะครับ โดดเด่นด้วยชุดตู้บานซ่อนที่เพิ่มฟังก์ชันใหม่ของชุดครัวให้เก๋มากยิ่งขึ้น กับชุดตู้ Beverage Station ที่ซ่อนอยู่ภายในตู้ด้วยนะครับ เนี่ยเท่มาก ๆ เลยครับ ซึ่งในงานบ้านและสวนแฟร์ Star Mark เนี่ยเขาเปิดโปรดิวดีดิวเด็ดพิเศษเฉพาะในงานนี้นะครับ รับบัตรกำนัลห้องพักโรงแรม ห้า ดาว เลอเมริเดียนภูเก็ตไม้ขาวบีชภูเก็ต ไปพักผ่อนกันแบบมีระดับ และก็ของสมนาคุณรวมถึงโปรโมชั่นอื่น ๆ อีกมากมายเลยครับ ไปช็อปกันครับทุกคนที่บูธ Star Mark ฮอ หนึ่งร้อยสาม โซน Selected ครับ และสุดท้ายนะครับแอนมาที่บ้านและสวนแฟร์ทั้งทีเนี่ยไม่ช็อปต้นไม้ไม่ได้แน่ ๆ ก้าวเลยอยากที่จะป้ายยาต้นไม้เด็ดอย่างต้นมะกอกโอลีฟครับ มาแรงไม่มีแผ่วเหมือนเดิม งานนี้เนี่ย Olive Garden Thailand เขาพา olive มาให้เลือกมากมายเลยครับ ทั้ง olive บอนไซ olive ฟอร์มลีลา แล้วก็ยังมี olive ฟอร์มสูงทรงกิ่งก้านด้วยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังมีต้นมะกอก olive ทุกไซส์เลย เลือกช็อปให้เหมาะกับพื้นที่สวนบ้านของเราได้เลยครับ ต้นมะกอก olive มีฟอร์มที่สวยงาม แปลกตา ดูแตกต่างไม่เหมือนใคร แต่ว่ายังดูแลง่าย ต้องการแดดจัดนะครับ ชอบน้ำน้อย เรียกได้ว่านี่เป็นต้นไม้ที่มีความทนทานสูง แข็งแกร่งมาก ๆ ไปช็อปกันได้ครับที่บูธ Olive Garden Thailand โซนของแต่งสวนเสาที่ สี่สิบเอ็ด ฮเก้าสิบแปด ครับ
จริงแล้วเนี่ยเรายังมีไอเทมเด็ดๆในราคาพิเศษนะคะ ที่อยากจะชวนคุณผู้ชมเนี่ยไปช็อปกันเยอะๆเลยค่ะ สามารถตามไปช็อปกันได้เลยนะคะ ที่งานบ้านและสวนแฟร์ SELECT สองพันยี่สิบห้า ที่ไบเทคบางนาค่ะ วันนี้เนี่ยเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ สามารถช็อปกันได้เลยค่ะจนถึงสองทุ่มค่ะ
อยู่กันได้แบบยาวๆไปเลยนะ ทุกคนครับอยากจะเชิญชวนนะครับมาอัปเดตเทรนด์แต่งบ้านแล้วก็วัสดุดีไซน์ต่างๆนะครับที่งานบ้านและสวนแฟร์ SELECT สองพันยี่สิบห้า เป็นงานแฟร์ดีไซน์ซึ่งปีนี้เนี่ยเรามาในธีม The New Basic พลิกมุมคิดเรียบง่ายแต่ว่าไม่ธรรมดาครับ ในงานมีครบเลยนะครับ อุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์เกี่ยวกับบ้านแล้วก็สวนนะครับ นอกจากนั้นยังมีกิจกรรมเสวนา มีเวิร์กช็อปสนุกๆที่เกี่ยวกับบ้านสวนต้นไม้แล้วก็สัตว์เลี้ยงครบเลยนะครับใครที่เป็นสายรักบ้านรักสวนเนี่ยไม่ควรพลาดงานนี้จริงๆครับ
คุณผู้ชมครับ ชมบ้านและสวนทีวีจบแล้วเนี่ยสามารถชมย้อนหลังช่วงต่างๆของรายการของเราได้นะครับ เข้าไปใน YouTube เลยพิมพ์บ้านและสวน Official แล้วอย่าลืมนะครับ กด subscribe กดไลค์กดกระดิ่งกิ้งกิ้งติดตามบ้านและสวนทีวีกันด้วยนะครับ
มาไบเทคเที่ยว สอง งาน บ้านและสวนแฟร์ งานแฟร์แรกของปี จัดใหญ่ จัดเต็มครบทุกโซนกว่า สองพัน บูธเฟอร์นิเจอร์ของแต่งบ้าน ต้นไม้ของแต่งสวน art and craft วัสดุก่อสร้าง รับสร้างบ้าน และ pet zone สินค้าสัตว์เลี้ยง อมรินทร์ Baby and Kids Fair รถหนักรับซัมเมอร์ สินค้าเพื่อแม่ลูก เก้า วันจัดเต็ม รถเข็น car seat คอกกั้น เสื้อผ้าของใช้ลดสุดคุ้ม พบกันวันที่ ยี่สิบสองถึงสามสิบ มีนาคมนี้ มาไบเทคเที่ยว สอง งาน
มีอยู่ที่หนึ่ง